สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะนำเหรียญชนิด1บาทของรัชกาลที่10ที่มีความแปลก มาให้ เพื่อนๆได้รับชมข้อมูลกัน ก่อนที่จะไปติดตามข้อมูลเหรียญก็อย่าลืม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และเพื่อนๆก็จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องสมาคม ชาแนล นำมาให้ข้อมูลกัน เหรียญชนิด1บาทของรัชกาลที่10ที่จะนำมาให้ข้อมูลวันนี้คลิปนี้ก็ คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2563 ความแปลกของเหรียญนะครับก็ มีเนื้อเกินอยู่ด้านหน้า ตรงขอบ ด้านล่างใต้ พระบรมรูปนะครับ ตรงขอบ ด้านล่าง ก็มีเนื้อเกินอยู่2จุด นะครับ เป็นจุดที่เล็กๆนะครับ จุดที่เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับตรงหัวแม่มือ นะครับก็ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ คือช่องสมาคม ชาแนล ก็สรรหา นะครับ เหรียญแปลกๆมาให้ข้อมูล นักสะสมคนรุ่นใหม่ นะครับ เหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญแปลกที่ยังไม่มีความนิยม ยังไม่มี ราคาซื้อขาย นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล นำมาทำคลิป รีวิวให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับข้อมูลกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ให้เพื่อนๆ ได้ติดตามแล้วก็ดูให้จบ นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ทราบ ว่า จุดของความแปลกของเหรียญ เป็นลักษณะไหนอย่างไร นะครับ ก็เนื้อเกินนะครับเนี่ยตรงหัวแม่มือเนี่ยนะครับ ขอบเสื้อ ด้านล่าง นะครับ ก็ จะไม่เป็นจุดเด่นนักนะครับ จุดเล็กๆนะครับแต่มันก็ มีความแปลก นะครับ ก็มีอยู่สองเหรียญนะครับมีอยู่สองเหรียญ นะครับ ปีเดียวกัน เป็นลักษณะเดียวกันนะครับของรัชกาลที่10นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ที่มีเนื้อเกิน2จุด มีเนื้อเกินอยู่2จุดนะครับ เหรียญชนิด1บาทของรัชกาลที่10นะครับก็มีความแปลก มีเนื้อเกิน นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็ นำมาให้เพื่อนๆนะครับได้ รับ รู้ ในเรื่องของเหรียญแปลก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ